จี ดี คี ก็คือคีย์ชุดอะครับ วันนี้ผมรู้สึกว่าผมแบบใช้พลังเยอะมากเลยอะกับไอ้เหี้ย killer วันเนี้ย
กานาโก้
มันไม่โยกเลยเหรอ ไม่ทันครับผมไปไม่ทันหรอกยังไงก็เสร็จ โอ้ยวิ่งช้าเหลือเกิน เอาเอาตายยากไปแล้ว ฮะ โอเค นี่มันตีไรเฟิลคืออะไรครับ อ๋อ หมายถึงผมตีนะ แล้วก็เล่นตัวนี้ <laughs> หรือว่าอะไร โอ้มันไม่มองอะไรเลย คืออะไรอ่ะ ไม่รู้จัก
ร้อยร้อยนะ
มีคนครับ แข็งจริงไอ้เหี้ย จุ่มไว้ก่อนครับ ดูดิ ลุกไปแล้วครับ ไอ้ลอรี่ลุกไปแล้วแน่นอนครับเพราะว่าเนียเป็นคนปั่นเครื่องนี้เสร็จ
กำลัง
ลอรี่ลุกไม่ได้แล้ว
สาวกุ้ง
จุ่มแบบจุ่มแบบคือยอมปล่อยเพื่อนตกเฟสครับคือแม่งยอมทุกอย่างเพื่อที่จะให้เครื่องเสร็จอ่ะ
เอ้ย
มันน่าจะดูไอเซย่าเยอะเกินไปนะ จริง คือมันยอมทุกอย่างแบบว่าแบบโอ้โหพี่ตายก็ยอมอ่ะ ดูดิมันแบบว่าดูดิพับไม้เพื่อแบบคิดไปมึงจมดิมึงจมกูจะเอาให้เสร็จเครื่องนี้มึงจมเลย
โอ้ย
อืม ผมไม่สุดยอดคือมันปล่อยลอรี่ตกเฟสเลยครับ ไอ
โอ้ย
ไอไอเดวิดก็ไม่มาช่วยครับ ไอไอนั่นก็ไม่มาช่วยครับมิเคล่าก็ไม่มาช่วยครับไอเนียปั่นอยู่ตรงเนี้ยใกล้ๆเนี่ยครับก็ไม่มาช่วยครับ
จบซีทีละ
เออ แม่งสุดจริง ตบมือให้เลยครับแม่งสุดแม่งคือแม่งแบบแม่งแข็งอะแบบเซย่าเลยอะแม่งแข็งจริงแม่งสุดจริงครับ ตบมือให้เลยแม่งสุดยอดจริงๆอะแม่งแบบ มันยอมทุกอย่างจริงๆอ่ะ
เจ็ด
อืม
หัวหัว
<laughs> มันแข็ง
คาไตเลย
คือแต่ยังไม่เท่าไอเซย่านะไอเซย่ายอมโดนยอมโดนดึงหลังไอ้พวกนี้ยังไม่ไอ้พวกนี้ยังไม่เท่าแต่คือแม่งสุดจริงเฮียแม่งแข็งจัดเลยอ่ะ
ยังไงเป็น
<laughs> นี่แม่งสุดจริงว่ะ คือช่วยปุ๊บลงจากเสามาแม่งลงไปซัดเครื่องนู้นเลยแต่เครื่องสุดท้ายนี่ยังพอเข้าใจนะแต่ว่าแม่งปล่อยลอรี่ตกเฟสนี่คือแม่ง เกินไป บางที จริงๆหมดนานแล้วแหละครับแต่ผมจะให้ลอรี่มันแห้งตายผมขี้เกียจไปหา น่าจะแห้งตายพอดีมั้ง แม่งสุดจริงว่ะเฮีย
เหลี่ยมมาก
สุดจริง
เฮ้ย โอ้แต่ เธอจะอยู่
สุดจริง สุดจริง
อยู่กันตรงนี้หมดเลยวะ
สุดจริง